เสี่ยวมือ ลองลองนั่งก่อนว่าจะอันปาด
อันนี้ของแท้ๆได้อายอันนี้นะ
วิธีเอาเพียเพิ่นเนาะ
เพียวเพียนี่นะเพียอ่อนสุดเลยนี่นะ
โอ้ล้างบ่ครับ
เขาเอิ้นขี้สุดมันนี่นะ
ขี้ทำอิฐวะ
ขี้ทำอิฐนะ
<laughs>
เออบ่ใส่ข้าวคั่วว่ะ
มีก็ขนาดบ่ฮอดเสือแล้วอันนี้
ยัง
เสือแล้วนี่
ใช่นี่วะ โอ้เราก็กินซุปอยู่
อ้าว อร่อยเชียวอ่ะ
อ๋อแก้วนี่อีกไหม
แซ่บแซ่บ แจ่ว
น้ำหนัก
สองโลมีอยู่
มึงน้ำหนัก
สองโลโลครึ่ง
อะไรมันกักดังมัน
โลครึ่ง โลครึ่งวะ
โอ้ได้โลครึ่งหนักหลาย
โอ้ขนาดควยกับห่ำเนี่ยโลครึ่งกูนะ
<laughs>
เริ่มบ่ กินแบนฝรั่ง บ่ตายมันตื่นก้อนมันนี่นะ มันเอามันเอาเสือกได้นะมัดเขว
ตัวเดียวอันเดียว
มัดเขวบ่หมายนะ แล้วเอามัดเกือบกิ่งนึงแล้วมายองใส่เอิก
สนุนคลิปโดยสมุนไพรสาวน้อยกินแล้วฟิตปึงปัง
ผู้เดียว
ผิวพรรณสวยงาม ดูจากพรีเซนเตอร์แล้ว ก็น่าจะได้อยู่ <laughs> อ่าผสมเป๊ปซี่กินตอนนี้กินโซเลย
เออ เอาลง ติ๊กต็อก ใช่ไหม
อ่ายากระชับมดลูก สมุนไพรสาวน้อยเออ
แบ่งกินน้ำเราได้นี่แบ่งกินได้นี่
กูว่ามึงเมาเหล้าแหละ โอ้ตกไง งัวขาวมันงัวดำ
ดึงดึงไล่ไปนั่นเพชร ดึงหัวไปขึ้นแม่บ่เฮ้ยมันโหดโหดไม่แม่บน ฟองมันนำเออ มันโหดโหดนะมันเข้านำบ่เข้า
คันตกตกบ่ทันแล้วมันปูมือนี่หาย
โอ้ย โอ้เริ่มไหม้ ไฟเผากระเผาเนาะไฟขูดก็ขูดตอนนี้
อ่างนี่บ่แห้งกันแล้วนั่น ตัดนะได้ตัดเผาเด้
ไฟยอน้ำฮ้อนก็มา อันนี้คือเป็น อ่าข้างงัวเนาะเห็ดดอง
แล้วมือแล้วมือแล้ว
เห็ดดองเนาะก็จะมีหมูน้อยนำ มันเนาะ กางตรงกางเต็นท์เรียบร้อย
ต้มหนังตีนควายตัวเอามาฆ่ามาให้
โอ้หมูน้อยกำลังห้องแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เฮือนดอง
ตัวนี้หนังนี่นะ
อ่ากับสบายดีทุกทุกคนเนาะยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ช่อง Pele วิธีการแล้วตอนนี้เราก็มา เอ่อข้างงัวเนาะ ข้างงัวนะเพื่อเห็ดดอกเนาะตอนนี้ก็จะมีหมู
โอ้เนี่ยเสร็จแล้วบอก
นี่เห็นว่าหมู
เออว่ามันตัดไปซื้อนี่ไว้
หมูนะเพื่อเห็ดดองเนาะเดี๋ยวเบิ่งวิธีการ ฆ่าการคั่วกันเนาะ ซอยจงซอยจุมานี่ครบสุดแน่นอน เบิ่งกันเลย let's go กุซี่เนาะเอามาละอาบน้ำให้หมูก้อนเสือดโดยเฉพาะ นี่หมูน้อยบนน้อยและหมูกลางเนาะ ตัวผู้ตัวผู้คือมีหนุ่มเหรอ
ยังจัดเหมือนก่อนเด้อ
ปั่นบังไฟเนาะจวดจวด กึมพริกเรียบร้อย ก็เผาดำ เผาเบิดโตแล้วเนาะ ต่อไปก็จะผ่าท้องอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว จบ เรียบร้อย
หลายคนพูดแบบเดียวกันแล้ว คนรถทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตีนมันนี่
มันนี่นะ
นี่นะ
เผาเผา
มันนะ เผากีบมันน้อยหนึ่งนี่นะ
ไฟบอก
ตีนมันบ่อนี่นะ
กล้องบ่ได้ยิ้มใส่กล้อง
นี่กองเนี่ย
ตัวก็เคยเมื่อเลย แน่เลยจับคือเด้
เฮ็ดเฮาห้าวันหันได้เลย
เคยเอานี่ก็คักจ้วนี่เขาก็
ทุบติดออกวะ ตัวนี้ตัวนี้
ปันตุกว้างเนาะ กว้างบ้านอันนี้ อ้าคันตุป้านซ้ำนี้เนาะ
โอ้ พอสิบุกินแม่
จัดการ
ขึ้นมาบ่มีน้ำเดี๋ยวเลยบุปะ
เดี๋ยวนี้เลี้ยวแล้วบอกเพื่อน
แล้วแล้วป่าน อยู่บ่
นี่นี่นี่ปีนมาทางนี้นี่
เอามันเอาเลยข้างหน้า
นี่ล้นเลยล้นเลย
จูดกันละเอาไปใส่ได้ไหมงัวนี่
อันนั้นสมันคอนปอนนะนั่นดาวคอนปอน
ระวังนะระวังนะมี
ละลายเต้นี่นึกอะไรแหละ
เอาเอา ตาย
เจ้าน่ะ
น้ำนะคันแล้วเรา
เด็ด
น้ำนะยืมไป ซุปเสือน้ำแบบซุปเสือ
คนจีละสองแสนบาทเอง
ซีนมันหลายกับมุกก็อยู่ขานั่นเนาะ
เออแม่นแหละ
นี่ขามันเลยห้อยห้อยเจ้าเจ้าสิล้มมาเจ้าก็เอามีดไปทางมุดเลย
เลี้ยวเวียดครับนี่นั่น
โอ้กูจับมีดจะพาผู้ละดวงเลยจะมีเรื่องมีราวกันได้เว้ย เฮ้ยโอ้พร้อมกันโอ้พร้อมกันเลยตั้งมึงดูได้จากกิโลมันได้สาวโลเนี่ยอ่าสาวสี่โล
ฟ้าฟ้าล้างก่อนครับเดี๋ยวล้างก่อน
ขาหน้ามึง
บ่ได้สองสี่หนึ่งบ่ฮอดสองร้อยสนามหัวนี่นะ
ทางโคนเรียบร้อยอ่ะขาหน้าขาหลังได้แต่ร้อยเดียว
วางแล้วซาวซี่ซาวซี่ซาวซี่วางแล้วนะเว้ยซาวซี่
วางแล้วก็ห่างนะอันนี้สามสิบโลแล้ว
ไปพี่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 
เอานอกใช่น้ำเนาะ
ครึ่งหนึ่งสามสิบเลยจับยาง
ตัวนี้ซาวสิบแปดสิบแปดครึ่ง
แปดเครื่อง
ไก่ครึ่งสามสิบ
นี่เลยขามันจะใส่นี่แล้วจะไปเลย
มาสิไล่ไว้
ซาวซี่กับสิบแปด
ไปละอายเนี่ยลักซีนเมื่อขายละลักซีนไปละไปขายละ
ยูจะส่งปะ
เนี่ยมันโล่มัน
เป็นว่าเท้ากินแต่แค่ดูว่าเมื่อกี้มันจะหมดหมดปันมัน ร้อยสิบไปโล
สั่งอีกครั้งหนึ่งขาหน้านี่ตัวนี้สาวโอ้สิบเก้าแสดงว่าตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้เนาะแสดงว่ามันเคยเบื้องซ้ายได้ตัวนี้เนี่ยเออมันเคยขวาเนี่ยขานี่ใหญ่ก่อนเลยเห็นบ่
แม่นขึ้นเขาปาด
เอาแม่นะ
ยังลบลูก
นี่ใหญ่ก่อนมันลึงเบื้องนี่ลึงนึง
เมี่ยงเขาเลี้ยว
อาวุธของงัว
สิ่งกูจะซีดล่าง
เยอะเบื้องน้ำหนัก
สองโลมีอยู่
มึงน้ำหนัก
สองโลโลครึ่ง
โลครึ่ง
โลครึ่ง
โอ้ได้โลครึ่งหนักหลาย
ขนาดคุยกับห่ำเนี่ยโลครึ่งกูนะ
หนักขนาดนี้
ตัดให้ที่แกนใช่ไหม
หนักหลายหนัก
เพื่อนที่บอกเล่าดิ
โอ้บอกแกนหำงัว
ยังเสือไม่ขึ้นละข้างหม้อต้มไม่สิบ
เราบอกแกนหำงัวได้ซีละนี่ละประตูนี่
จับด้านเหนือไหมจับ
ทางนี้ใส่กินทางนี้เบิ่งแตะหุ่นน่าเสือห้องให้เลยเอือบปิงพะนะ
แตงเกียวมาแม่เกียไก่สิได้เลย
ซอยจุ
เอ้าอย่าลืมเอิ้นเบ้า
โลครึ่งเลยบุญเสียมันหมักปิง
อันนี้ของ
ที่เอาเพียเพิ่นเนาะ
เพียเพียนี่เพียอ่อนสุดเลยนี่นะ
โอ้ล้าง
เขาเอิ้นขี้สุดมันนี่นะ
ขี้ทำอิฐวะ
ขี้ทำอิฐ
จะเอื้อบ่เบรกไว้
โอ้มักดิ
เอาเข้าอีกเข้าอีกเอาเข้าอีก
โอ้
มาเพียมาเพีย
ชิ้นมันฮะ
อืม
ตัวนี้
มันยังอุ่นๆอยู่เนาะ
จับปาก
จับปากกับมันมาเป็นโจร อ้าวอันนั้นมาจะใส่แล้วน่ะ บ่ได้ครัวเลยเขาไม่ให้กินเลย
กองให้เอาเส้นหน้านี่ไหล
กินคนหลายขนาด ผู้แซ่ผู้สาวมาเต็ม เสือห้องให้ มึง
เอ้ามันยังมีงานซ่อง
เจ้าคนหายไปไส เอามาตองวะ
นี่ไงอลังการนี่นะ เมฆ นะพอมอบให้ลูกได้อันนี้นะ
ไม่แล้ว
ยังบ่ทันเตะ เศร้า นี่เลยว่า
เป็นคนเด้บอกแอมาบอก แออยู่ไหนบอกนะ
มึงมีไม่ถั่ว
เอา
ผักกระบอกมาเนาะ
ยังยังถึกมีดได้นี่นะ
โอ้จาง
ซอยจุซอยจุ
จางจางเกลือใส่เป็นนัวใส่
เอาไว้ไหมซอยจุนะ
เตียงนี้วะ น้ำปลาบ่ซิดเลยจังละลายไว้
เกลือนี่แหละ
ไปเปล่า
เอาน้ำปลา
แกไปเอาผักมาได้ไง สิ่งที่เป็นกับนี่เอามาลด
เอามาเอามา
สองวงนะ
คุณแก้วอยู่ทางนั้นได้แก้วเด้อ
เอามามามีหรอ
ซอยจุงับ
มาอยู่อันตู้เย็นพุ่นนะ
เฮ็ดอะไรเลยวันนี้
ซอยจุเอ้ย
มันง่าย
มีตับอ่ะ
บ่ต่างเอาแช่น้ำแพ้
กินมึงด้วยหอกันเลย
เด้เด้เลซอยจุอยู่พี่เด้เล
จุใส่นี่นะนี่ยังบ่จุยังบ่แช่อย่างเลย เอ้า
จุอีกได้อันนั้นบ่ทันได้ล้างเครื่องมือมันน่ะ ก็อันย่อมันน่ะนะ
เลยมามาได้ยังเอาไว้ เบอร์เอา
จุยังบ่ได้ให้หยังปะ
ซอยจุ
แก้วบ่เผ็ดคักว่าซั่นเอาเผ็ดพงใส่ตื้มลูก
แม่
เออ
เขากินมาเห็นเราเกินไม่รู้เขากินแก้วนะ
ช่วยช่วยเพิ่นแล้วมะ
เอาเกาผัก
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเลยไปไป
เผ็ดเผ็ดบีดิ
มันบ่ไปช่วยเนาะ
เอ๊ะบีใส่ไปเอ๊ะเอ๊ะอยู่เอามาแม่มาแม่ใส่แม่ผมเนี่ย
คือว่า
คมเว้ย
มีไหมมีไหม
เออเขาใส่ข้าวคั่วเปล่า
มีก็ขนาดบ่เติมแล้วอันนี้
ยัง
เติมนี่
นี่วะ โอ้เราก็กินซุกอยู่
แกออกคืออะไร บีบเจ้า
บอกกินตัวนั้นบอกกล้ากินตัวนี้
มันฮ้อนเนาะ
คนท่าย้ายเห็นหน้าเด้
บออยู่นี่มีแล้วแบ่งไปคนบอกมาอันนี้
เอาถ้ากินไส้คือยิ้ม
บ่เห็นหน้าเห็นแต่พุง
เดี๋ยวตอนเดี๋ยว
เออมา
กันนี่ต้องได้เลือกได้กันเลย
ช่วยจั่ว
ยังไม่อยากกินก็แย่มือเข้ามาเลย
เอาเอาไฟไหม้ทางนั้น
กินลาบดิบนี่นะ
เฮ้ยเป้าเฮ้ยกูเสื้อแต่มึงเป้ามา
เลือดแป้งก็ยังกิน
สุดมึงต้องถ่ายกูลวงนี่เบลมึงต้องถ่ายกูลวง
มันตั้งแดดว่ะ เอาตอนใหญ่ๆเด้อ
มันในนี่
เอาไปแล้วไปนะเอาไปมันแต่ว่าปาดมาไว้นี่แล้ว
กูก็สู้สนขนาดนั้นสิ
เอามึงจะบังมันไหม มันจีโซมันจีโซเออเป็นไงเร็วๆหวานอีก
มันบางต้องต้องไวรวดเร็วทันใจอันนี้นี่เซฟมือหนึ่งอยู่นี่นะ
นี่แหละซอยมือนี่นะ
ซอยมือหนึ่ง
โอ้ปากมือกับคำนั้นคือว่า
อยู่ฝั่งนี้เด้อถ่ายกูเด้ออยู่ฝั่งนี้
เออแล้วโอ้ยนี่บ่เห็นไป
ต้องมาฝั่งนี้
มันกินเลือดดิ
ทำไปล้างมือแล้วก็บวกแทบอยู่แล้วนี่
โอ้เหลียเลย
เอามาคนที่นี่เลย
มันก็หนักโคตร
อย่ามือรถนะนั่นน่ะ
ล้างมือแล้วบวกแทบเลย
ได้คำหนึ่งกินบ่ได้
คุณนั้นบ่ได้กินมาได้แก้ว
มาไฟอ่อนละ
เดี๋ยวเราเป้า
มาไฟอ่อนเลยติ
เยี่ยมเด้อฟ้าเด้อ
โอ้ยมันสุกแล้วนี่เด้จนว่าแห้ง
ไม่กี้ไปใส่ละตัวไม่เอื้อมกี้
เรียบร้อย
มามามาแบบนี้เลยเดี๋ยวเอาให้ตอนสุดท้ายนะเลยได้ขอซอยชูเลยใช่ไหม ลุงเลี้ยงอ่ะโอ้ลุงเลี้ยงเจ้าครับลุงเลี้ยงเจ้าจักคนอะไรแล้วปิดเครื่องโทรศัพท์อีกไม่เห็นรถ
เอาเลยมาเอามา
หวานหรือเผ็ดอย่างนี้
เป็นผู้ชายเต็มโต
อันนี้จิ๋วเต็มเลยแล้วแบตเบิดก่อน
กินตับกินตับ
โอ้สุดยอดสุดยอดเหล้าไส้เนี่ยเข้ากันอมลอม
จำเจียว
ถ้าหากได้กินต้นเดียวแล้วมันได้กินต้นนะ
แกนี่มันละวะ
เบิร์ดเรียบร้อยครับนี่
แกมันละจะบอก
ตับวะตับหวานอ้าวอร่อยเชียวอ่ะ
แซ่บแซ่บ
เวทแจ้วสั้น
เดี๋ยวไปหา
เฮ็ดเลยเอาคือได้สองสี
เอามาที่สองสี
อืมอันนี้ใส่สลัดกันเลยเนาะแล้วละติสุ
เต็มนี่ยังยังอีกเข่งนึง
จะถ่ายคลิปแมันวะนะมันมา
อืม
จะต้องเอาพวกเขางามๆได้
เอาแล้วแบบนี้
เจ้านี่เขา
คิดว่าสิหายกูซะเนาะ <laughs> กูว่าสิลืบออกแล้ว
แต่ว่าต้องเบิ่งก่อนได้
โอเคโอเคจะพาไปกินซอยจุดอกมื้อนี้นะที่แท้กินมาแล้วเอาดีๆเด้อดีๆเด้อสนุนคลิปโดย สมุนไพรสาวน้อย กินแล้วฟิตปึงปัง ผิวพรรณสวยงาม ดูจากพรีเซนเตอร์แล้ว ก็น่าจะได้อยู่ อ่าผสมเป๊ปซี่กินตอนตอนนี้กินโซเลย
เอาลงติ๊กต็อกใช่ไหม
อ่ายากระซับมดลูก สมุนไพรสาวน้อย เออ
แบ่งกินน้ำเราได้แบ่ง
กูว่ามึงเมาเหล้าแหละ
เริ่ม
กินแบนฝรั่ง
มาตายมันตื่นก้อนตอนนี้เนี่ยมันเอามันเอาเสือก
ตัวเดียวอันเดียว
มัดเขวมัดเขวบ่หมายนะแล้วเอามัดเกือบกิ่งนึงแล้วมายองใส่เอิกมันแบบนี้นะมันตื่นมาไม่เห็นเกือบเนาะมันเกือบมันก็จับเกือบดึงวันนี้วันนี้เสือกอยู่เขวว่ามันจะงง
ลึกเกินไปดึงไปน้ำเลยมั้ง
ดึงคุยไปแล้วมันให้ตายไปแล้วเลยไปแล้วถ่ายเอาคุยแม่
อ๋อพี่หวะพี่ดิ
เออบ่คุยงัวแม่นี่เอาตัวใหญ่ๆพี่คุยพ่อจังใหญ่โอ้
แม่นดิ
เนาะมันกินได้กินเหล้าไส้มัน
บ่ได้กินนี่เนาะ
เออ
หืมลองชิมมึง
มาเลย
งานไปเลย